<laughs> วันนี้วันที่ห้าพฤษภาคมสองห้าหกสี่อนุโมทนาบุญกับหลวงพี่ประเวศกับพระสาโรธ ที่ได้มาสร้างราว ราวจับขึ้น ขึ้นบันไดไปโบสถ์วัดหนองฟาน หลวงพี่เวศสร้างกี่กี่เซนนะพี่ สี่เส้นไม่ใช่นี่
เอามาสองเส้นแล้วอ่ะ
ตัวนี้ส่วนส่วนนี้สองตัวนี้ใช่ไหมมีไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีใช่ไหมเอาแค่ตัวนี้พอแต่ตรงนู้นด้านด้านมี
แค่นี้พอ สองเส้น
อ๋อตรงนู้น อันนี้เป็นมีเอาทำแค่สองเส้นตรงนี้เออ
ข้างหลัง
ครับทางหลังนู้นทางนู้นสองเส้น
หน้าหน้าสองเส้นแต่
เออเออเออครับ เพราะว่าทางนู้นมันต้องใช้มีคนขึ้นบวชเพราะมีงานงานบวชขึ้นโบสถ์ เอาก็ได้ก็ได้เร็วนะเนาะเมื่อเช้านี่เมื่อวานนี่ก็ได้เนี่ยยังได้เร็วนะเนี่ย
วันวันวันนี้
ฮะ
ยังไม่เข้าที่ไง
เออ แล้วแล้วไอ้ไอ้นั่นเราไม่ต้องใช้ได้ไหมพี่ ที่ซื้อมาหรือว่าตัวงอน่ะของงอ เอาไม่งอแล้วเราจะได้ไปเราเก็บไว้ใช้กันวัดเลย ใช่